สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mark Gamer TV เช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Unkilled part ที่2กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวมา ต่อกันเลยนะครับผม เมื่อกี้ไปทำธุระมา โอเคอยู่กับ Unkilled part ที่2กันแล้ว หลังจาก part แรกแล้วได้เจอพี่บอสกันใน part ที่2นะฮะ นี่ครับผมก็ได้ปืนกลนะฮะ M240 มานะครับ เราจะมาเล่นด่านที่3กันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ Shit so much for flying อะไรวะ ถ้ามีเสียงแทรกก็ขอไปด้วยนะครับ รอโหลดสักครู่ครับ โหลดนานจัง โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วมั้ง ใช่ครับตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในท่อระบายน้ำแล้วนะจาก part ที่1นะอุ้ย เราได้ในภารกิจที่2นะฮะ mission ที่2นะฮะเราได้มุดลงท่อมานะฮะยิงนะยิงอย่าไม่ไปกูอย่าไม่ไปกูอย่ามานะทะลึ่งนะ โอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย สลับปืนหน่อยนะ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่ปืนนี้เดินช้าครับ เดินช้าแต่ว่ายิง เยอะดีออก เพื่อนไม่ต้องห่วงมีปืนกลไม่ต้องกลัว กลัวอะไรทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวกลัวแล้ว เดี๋ยว อุ้ยเอ้ยเตะได้ด้วย โอเคครับ โอเคครับ เอ๊ะ ได้ไอ้ซอมบี้ไอ้เพื่อนอย่าขวาง อย่าตบอย่าตบ รอด้วย ผ่าน mission 3แล้ว mission ที่3ผ่านไปแล้ว นี่แต้มครับ3ดาว ผ่านได้ใน1 นาที 50 วิ worker เขียบมาต่อกันที่ mission ที่ 4 กันเลย ก็แค่บทสนทนาครับไม่เป็นไรครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน นะครับ เอ๋ อ๋อ ช่วยคุ้มกันเพื่อนครับ อะไรเพื่อนไม่ต้องห่วง เพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องเลย แป๊บนึงครับผม ใกล้จะจบคลิปแล้วครับ ยิง ยิง มีใครมาไหม ยิงทะลุวอลไม่ได้ เอ้ย ยืนหลบหลังเสา ฉลาดนะเนี่ย
อ้าว เดี๋ยว
สักครู่ครับ
ด้วย
บ้านผมฝนใกล้ตกแล้ว
อืม
มาอัดตอนนอน <laughs> เอ็ดช็อต อัด <laughs> มาอัดคลิปตอนนอนโอ้ตายแล้ว เดี๋ยว อย่าทำโอเคหาแล้ว อุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว เฮ้ย อ้าว
อืม อืม
โดนเพื่อนโดนลากเลี้ยว เอลไม่เกต โอเคครับนี่สกอร์ 3 ดาวเหมือนเดิม แต่การ์ดอะไรเอ่ย
Damn, this is sweet.
โอ้ ได้ยานะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ